แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูถ่ายอยู่
พี่ได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ต้องหาสองคนที่เราได้ตัวมาจากเชียงใหม่นะครับ ก็คน คนหนึ่งก็รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนะครับก็ก็คุยกัน แล้วก็บอกเขาบอกว่า เรื่องนี้ พี่ทำตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ทำ แบบหวานหวานแหแล้วก็จับมานะครับเป็นเรื่องของพยานหลักฐานถึงเราก็ดำเนินการออกหมายจับซึ่งเราทำทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่วันแรกแล้วพี่บอกว่านี่คือองค์กร อาชญากรรมซึ่งมันเป็นแผนประทุษกรรมคนของคนร้ายเนี่ยมันก่อเหตุในลักษณะเป็นองค์กรเลยมีการ ช่วยเหลือทั้งในเรื่องคดีความการจัดหารถการ จัดหาอุปกรณ์อาวุธปืนต่างๆนี่คือองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็กซึ่งเราซึ่งพี่ไม่ได้มองว่านี่คือนักศึกษาแล้ว นะครับและอันนี้มันจะเป็นโมเดล ในการที่จะ ป้องกันเหตุที่จะเกิดกับสถาบันอื่นๆอีกนะครับเมื่อกี้พี่ก็พูดกับทางทีมทีมงานสืบสวนของนครบาลต้องขอชื่นชมเลยนี่คือเราทำงานแบบมืออาชีพจริงๆ นะครับเราไม่ได้มาแถลงข่าวที่น้องน้องจะเห็นว่าพวกพี่หรือผู้บังคับบัญชาจะไม่ได้ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าอะไรมากเพราะเราต้องการทำให้ได้เป็นแบบนี้แล้วเราแถลงทีเดียวเพราะพี่ต้องการยกระดับของการทำงาน ให้ให้เป็นมาตรฐานจริงๆเราใช้หลายหน่วยงานมากทั้งพิสูจน์หลักฐานในการจับ การเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐาน ในการทำสำนวนให้แน่นหนา เพื่อทำลายเครือข่ายพวกนี้ต้องเขาเขาเขามีทีมทนายที่จะจะต่อสู้เราเราต้องพยานหลักฐานเราต้องแน่นหนาจริงๆที่อยากทำแบบ แบบมืออาชีพซึ่งพี่น้องประชาชนต้องวางใจทีมงานทำทำงานเราทำงานจาก พยานหลักฐานจริงๆไม่ได้ตั้งธงไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไม่เอานะครับต้องต้องชื่นชมทีมงานของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับเมื่อเมื่อมีหลักฐานชัดแบบนี้เท่าที่คุยกับนายนวินนี่เขารับสารภาพไหมครับหรือเขายังไง
ครับเขาเขารับสารภาพว่า เขาเขาเป็นคนแล้วก็จะขอจะขอทำบุญให้กับครูเจี๊ยบเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เขาบอกกับพี่จะขอขอทำบุญเขาจะถวายสังฆทานทำอะไรเขาก็สำนึกผิดนะครับก็ก็เขาต้องให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็บอกแล้วบอกว่าเตือนกับน้องๆด้วยนักศึกษา ที่ที่มีเกาะกลุ่มกันในลักษณะอย่างเงี้ยถึงเวลาที่ ท่านโดนดำเนินคดีแบบนี้ไม่มีรุ่นพี่คนไหนมาช่วยท่านหรอกครับ ท่านต้องช่วยตัวท่านเองในการทีนี้การรับสารภาพหรือการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นการช่วยเหลือตัวท่านเองไม่มีรุ่นพี่คนไหนที่มาคอยช่วยท่านหรอกนั้นช่วงเวลาวัยช่วงวัยรุ่นช่วงวุฒิภาวะของท่านถูกชักนำไปแบบนี้แต่คนที่เสียใจมากที่สุดคือพ่อแม่ที่พี่ก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมแต่น้องน้องบอกว่าก็ยังอยู่ครับก็อยู่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแล้วแล้วท่านรู้ไหมท่านก็รู้ เนี่ยเนี่ยแล้วคนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตัวรุ่นพี่ที่มายุแยงให้ท่านต้องทำแบบนี้
ผบคะมันมี
แรงแรงจูงใจที่จูงใจที่ก่อเหตุ
เหตุผลที่ก่อเหตุ
คือคือมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันมันการปลูกฝังโลกเสมือนจริงเหมือนที่ท่านท่านผู้บัญชาการนครว่าทำโลกแบบโลกเสมือนจริงสร้างสร้างซีรีโอขึ้นมาให้มีการรู้สึกว่า เครียดแค้นสร้างให้เกิดการการเครียดแค้นแล้วมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดผิดคุณจะขึ้นมาขึ้นมาเลเวลขึ้นมาชั้นปีที่สองต้องมีการรับน้องต้องมีการฆ่ากันอันนี้มันไม่ใช่ละนี่คือคุณคุณคุณปลูกฝังกันแบบนี้
หมายความว่าไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกันแค่รู้ว่าไปอยู่สถาบันนี้ก็ใส่เลย
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ข้อ
แต่
ผบคะมันมีบางคนพฤติกรรมโพสต์ปืนแบบว่าเชิงข่มขู่ส่งมาถึงตัวแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเราจะดำเนินการไปถึงตรงนั้นด้วยไหมคะ
เท็จจริงที่บอกว่าเป็นเป็นความ
อันอ่าเนี้ยเราก็ดำเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะ
อืม
แล้วถ้าคนเราตอนนี้ในในในทีมเราจับได้ทั้งหมดได้ยี่สิบสี่คนมันมีทั้งหมดได้ยี่สิบหกคนถ้าตามที่มีหมายจับตอนนี้หนีอยู่สองตอนนี้เรากำลังประสานจะตามแล้วพี่ก็ได้ได้นำเรียนท่านท่านผู้ ผู้ผู้การจอแล้วบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะสถาบันนี้เท่านั้นท่านต้องไปดู คดีเก่าของคู่กรณีด้วย นะครับเราจะต้องทำลายจอมปลวกไม่ใช่เอาแค่ทำลายปลวกที่มันบินออกมาก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือมันก่อเหตุเราจะเราจะทำลายจอมปลวกเลยแล้วก็ให้ไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยแล้วดูแล้วเอามาทำในลักษณะแบบนี้ นะครับเรากำลังจะทำทำลายองค์กรนะครับทุกทุกที่เราจะทำแบบอย่างนี้เลย
สำหรับสำหรับนายวินเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกการอบรมครั้งแรกที่ทำงานครั้งนี้เลยไหมครับ
ใช่ครับใช่
ผบครับที่เมื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบันอุเทนนะฮะที่มีเด็กปทุมวันไปเหมือนไปกดดันไปเยาะเย้ยตรงนี้เราจะมีการประสานไปยังสองสถาบันนี้
คือตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำในส่วนที่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ใน long term แล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยหน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับกรมอาชีวะกระทรวงสาธารณสุขไอ้กระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่ควบคุมกำกับดูแลต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษาในส่วนของตำรวจเนี่ยนครบาลเนี่ยส่งสายตรวจออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูเลยเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรามาตามจับคนร้ายแล้วมาทำลายอย่างเงี้ยนะค ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็ สั่งการในเรื่องงานงานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยประการพิเศษอรินทราชเนี่ยใส่เป็น low level ออกตรวจในสถานที่สำคัญเพื่อเพื่อสร้างสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยในกรณีตามนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็กับพี่น้องประชาชนด้วยนั้นการป้องกันหรือ show of force นี่คือส่วนสำคัญที่จะการป้องกันเหตุในในพื้นที่ที่เป็น soft target นะครับพื้นที่ที่อ่อนไหวในนี้เราเรา เขาเรียกว่านโยบายเชิงเชิงรุกของสายงานป้องกันปราบปรามซึ่งรองกิติรัตน์ท่านทำเราจะไปเห็นเลยครับย่านย่านแหล่งท่องเที่ยวหรือที่คน downtown เงี้ยจะมีตำรวจออกเดินในช่วง rush hour ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
ครับในวิน
ก็คงมีการวางแผนกันมามาแล้วนะจะจะวางแผนยังไงเนี่ยมันมันเรื่องก็ขอให้ไปดูในสำนวน
คือมันเหมือนกับมอบหมายให้ในวินมันพูด
นะครับใช่ใช่เขาเขาเขาจะขึ้นชั้นสองมันเป็นธรรมเนียมที่เขามองว่ามันเป็นมันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดง่ายๆครับ
คือในวินกำลังขึ้นชั้นสองนะครับท่านครับ
ครับครับจะขึ้นปีสอง
แล้วส่วนในล้อนี่อยู่ชั้นไหนครับท่านครับ
มันเป็นรุ่นพี่ครับ มีรุ่นพี่ที่ปลูกฝังเข้ามา
ยังเรียนอยู่ไหมคะเหรอ
ยังเรียน
ผบคะขออนุญาตถามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันเพราะที่ผ่านมาพอเกิดเหตุสถาบันมักจะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ได้เรียนแล้วพ้นสภาพไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงเราเห็นแล้วว่าบางคนยังเรียนอยู่จริง
มันมันมีทั้งเรียนและก็ไม่ได้เรียน
อืมอืม
นะมีมีมีหลากหลายแต่เนี่ยพอเราทำทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยง ต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกำลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีหนึ่งมันเป็นเครือข่ายซึ่งซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนประทุษกรรมคนร้ายที่เราได้ได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผนพฤติเขาเรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนพฤติกรรมของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาว
อืม
นี่เราทำเป็นระบบแล้วพี่ถึงบอกว่าเราเรากำลังยกยกระบบของการสืบสวนคดีสำคัญเนี่ยให้ให้มันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่าทำแค่รูปหน้าปากจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะคือมาเราอยู่กันตั้งเด็กๆสกูเนี่ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผบมันก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับ
อืม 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 อืม
เราเราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่นี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหม
อืม
นะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในในในที่ชุมชนหรือดาวทาวแบบนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์อ่ะ เขาเขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรการของความปลอดภัยในระยะยาวต้องทำหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับ
อืม
ต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมูฟออกไปไหมไม่ใช่มาอยู่คู่กัน
อืม
โอกาสที่จะปะทะหรือ face to face มันยังเจอกันอยู่
อืม
เนี่ยมันเรื่องนี้เราต้อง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 ไปคุยกันในนอกรอบอีกทีครับ
พอพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้อง move ออกไปอาจจะฟังได้ว่าอาจหมายถึงอุเทนถวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือปทุมวันแต่ดูเหมือนปทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กพวกนี้พ้นสภาพไปแล้วเราจะแก้เรื่องนี้ยังไงคะ
คือคืออันนี้เนี่ย ก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่วันนี้เครือข่ายที่มันออกมันไม่ใช่ไงนี่มันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนและทำการจับกุมมาเนี่ยพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่ยังคงสภาพของความเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำทำเข้าไปนั่งพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ใช่ใช่ คือเหมือนสถาบันพยายามปัดความรับผิดชอบเราจะเข้าถึงสถาบันยังไงคะเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือ
มันก็เนี่ยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบผิดๆงั้น
อืม
หน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาตรงนี้มันมีอยู่ระเบียบต่างๆข้อบังคับของสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะดูแลอยู่ก็มีเนี่ยเราต้องเอามาตรการตัวนี้มา cover ด้วยครับตำรวจก็ทำในด้านที่ของการบังคับใช้กฎหมายการระวังป้องกันเหตุและก่อนก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุถ้ามีเหตุเราก็ตาม อาชญากรรมมันไม่หมดไปจากโลกแต่จะทำยังไงให้มันน้อยลงนี่คือสิ่งที่ที่เราต้องคุยกันหลายหน่วยงานครับ
ท่านครับการทลายจอมปลวกสองจอมปลวกมันค่อนข้างใช้เวลาเวลานานท่านประเมินแล้วในอนาคตมันจะช้าจะเร็วขนาดไหน
คือ มัน คือวันนี้เราเราเราทลายแล้วถูกไหมเมื่อกี้พี่ก็สั่งแล้วมันไม่ใช่มีแค่จอมปลวกเดียวลองไปหาดูนะครับนักสืบรุ่นใหม่ๆนี่มืออาชีพพี่ต้องบอกว่าต้องบอกว่านครบาลแล้วก็การสร้างนักสืบ รุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยนี่มืออาชีพจริงๆทำเราบอกที่เราทำให้เป็นมาตรฐานสากลนะครับการใช้นิติวิทยาศาสตร์การเอาเอาเอาพิสูจน์หลักฐานการตรวจ ดี เอ็น เอ มามามาทำเนี่ยพี่เชื่อว่าอันนี้จะเป็นการที่จะช่วยได้แล้วเราจะขุดจอมปลวกอีกด้วยไม่ใช่แค่นี้พี่พี่บอกแล้วว่าที่นั่งคุยกันประชุมกันบอกว่าไม่ใช่แค่จอมปลวกนี้มันมีตั้งหลายจอมปลวกคู่กรณีของจอมปลวกเราก็เอา ครับไปดูไปดูคดีค้างเก่าอยู่
ขออนุญาตสอบสอบถามสามค่ะว่าเอ่อคนที่จับมาเนี่ยค่ะรับสารภาพทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนคือตอนเนี้ยที่ที่ที่คุยกับพี่เนี่ยตอนนี้รับสารภาพก็คือตัวตัวตัวยิง
ก็คือใน
นะครับแต่แต่ในส่วนอื่นบางคนที่เราเอาเรื่องซ่องโจรบางคนก็ยังปฏิเสธนะครับขอให้เป็นในเรื่องของรูปคดีดีกว่า
ตัวในวินมีการปั๊มรอยที่ตัวไหมครับ
แล้ว
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
แล้วส่วนส่วนส่วนที่ผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้เรากำลังติดตามเร่งไล่ล่าอยู่
ก็ ใช่ครับเหลือสองตอนนี้เหลือสองคนที่ตามหมายจับ
อยากให้เขามอบตัวไหมครับท่านครับ
คือเขาควรจะมอบตัวมากกว่านะครับเพราะว่า หนีไปคุณต้องหนีทั้งชีวิต อายุความมันตั้งหลายปีนะครับ
นายวินบอกไหมคะว่าในกลุ่มไลน์ที่เขาคุยกันนะคะเขามีการแบบว่าส่งสัญญาณกันบอกว่าไม่ให้พูดไม่ให้รับสารภาพอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือ ในไลน์อ่ะพี่พี่ไม่ได้อ่านแต่บางบางอย่างเขาก็ขอเป็นความลับว่าเขาไม่เปิดเผยได้ไหมนั่นนี่ขอให้ให้ให้พี่ไปอยู่ในสำนวนดีกว่านะเพราะว่าเขาก็มองพี่สัมภาษณ์อยู่แล้วมีทีมทนายที่พร้อมจะสู้ขอให้เราเราเราก็สั่งพนักงานสอบสวนให้ทำให้รัดกุมที่สุดนะครับเมื่อเราทำจากพยานหลักฐานเราไม่ใช่พยานหลักฐานและในเรียกว่าพยานแวดล้อมวัตถุพยานแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ต้องรวมกันทั้งหมดเพื่อเพื่อเราจะทลายจอมปลวกให้ได้นี่คือสิ่งที่พี่ยืนยันนะครับ
ผบครับขอถามเรื่องที่เมื่อวานนะฮะทางผู้ปกครองที่เขาไปยื่นคัดค้านการประกันตัวแล้วมีกลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหาครับเข้าไปเหมือนแบบว่าไปยั่วยุถึงในพื้นที่ศาลเลยไปขู่เลย
ไปขู่เขาเลยครับในศาลเลย
ก็อันนั้นก็จะเป็นอำนาจศาลศาลก็ต้องต้องต้องถ้าไปละเมิดอำนาจศาลอยู่ในเขตพื้นที่ศาลถ้าทางศาลดำเนินการตำรวจก็พร้อมที่จะดำเนินการให้อยู่แล้วแต่นี้ก็ก็เราก็จะดูแลในส่วนของความปลอดภัยของญาติพี่น้องด้วยอันนี้มันก็เกินไปนะก็ฝากเดี๋ยวพี่ฝากให้ให้ไปดูเรื่องนี้ด้วยนะพื้นที่นะ
แสดงว่ากลุ่มนี้ยังไม่เกรงกลัวเลยยังไม่หวั่น
นะเชื่อพี่ดินะให้เวลาตำรวจทำตำรวจทำอ่ะพี่ทำอ่ะไม่ต้องให้พี่มาพูดเราชอบถามว่าพี่จะต้องทำอะไร แต่พี่ทำทุกมิติต้องบอกเลยอย่างนั้นเราไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้จับแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับพี่บอกว่าพี่จะทลายจอมปลวกพี่บอกว่ามันอาชญากรรม ขนาดย่อมแล้วมันคือองค์กรมันคือองค์กรแล้วพอน้องเห็นเห็นเนี่ยมันคือองค์กรจริงไหมจริงอย่างที่เราคิดแล้วเราไม่ได้ทำแบบ แบบเอ้ยแค่นักศึกษาตีกันมันไม่ใช่นะครับแล้วมันจะเป็นโมเดลที่เอาไว้ใช้กับสถาบันอื่นด้วย
วินวินเขาใช้อาวุธอะไรที่ที่ก่อเหตุครับ
เป็นอาวุธ
ดูจากวงจรปิดเขา
คือเด็กอ่ะแค่พี่ดูสภาพเหมือนเขาเขาเขาหัวอ่อนนะก็เขาก็จะเลือกเลือกเลือก เลือกคนทำที่หัวอ่อน มีปัญหาครอบครัวน้องเขาก็มีแต่เราพี่พยายามคุยกับเขาแบบเข้าใจเขามาก
เขายังเรียนอยู่ไหม
ยังเรียน
ยังเรียนอยู่ด้วย
ท่านครับท่านช่วยขยายคำว่ามันจะต้องจบที่รุ่นเรานิดได้ไหมครับว่ามันจะจบยังไงครับมันจะมีการละลายพฤติกรรมยังไงเพราะว่าเหตุการณ์มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ก็เพราะเราไม่เคยทำในลักษณะที่เป็นกระบวนการที่เราขุดรากถอนโคนแบบนี้ ใช่ไหมสองคือจะทุกคนก็คาดหวังกับตำรวจ แต่องค์กรหน่วยราชการมันมีหลายหน่วยที่กำกับดูแลสถานศึกษา ใช่ไหมเวลามีเหตุตำรวจเนี่ยแค่คือบังคับใช้กฎหมายการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแต่ถ้าจะเอาในให้แบบยั่งยืนที่มันมันมันยั่งยืนจริงมันต้องหลายหน่วยช่วยกันครับ นะหน่วยงานที่ที่กำกับดูแลอย่างเงี้ยพี่ถามว่าเรามีโครงการที่จะย้ายหลายครั้งมากแล้วจะยอมให้เขากดดันแล้วคนผู้บริสุทธิ์พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์จะต้องมาตายแบบเนี้ยพี่ถามว่ามันมันมันยุติธรรมเหรอบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว ลองไปถามคนที่เขาสูญเสียบ้างใช่ไหมตำรวจเนี่ยเราพร้อมที่จะทำอย่างนี้บอกว่า พี่บอกว่าถ้าไม่เริ่มทำในลักษณะแบบนี้ที่ทำลายเครือข่ายในตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปไปไปยาวไปอีกตั้งแต่ตั้งแต่พี่เรียนหนังสือแล้ว
การทำงานของตำรวจดูเหมือนมันจะเป็นปลายน้ำครับ
ใช่
ต้นน้ำมันจะต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหนครับ
ก็ที่การละลายพฤติกรรมการกำกับดูแลระเบียบข้อบังคับในการตั้งสถานศึกษาพวกนี้มันมีหมดสถานศึกษาที่ที่ทำมาแล้วไม่ได้มาตรฐานที่มาทำแบบนี้มันก็ต้องมีมาตรการในการปกครองเรื่องของการให้ให้ ให้ยุติการสอนมาให้ปิดไปก่อนไหมอะไรเงี้ยมันจะมีอันนี้พี่ขออนุญาตไปคุยกันเอาคุณแม่คุณแม่
คุณแม่
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะท่าน
ไม่เป็นไรไม่ยินดีไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ใจนะคะ
ครับ
พ่อน้องก็ขอบคุณท่านด้วย
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับไม่มีใครอยากให้เกิด
พ่อแม่ไม่คิดเลยว่า น้อง จะได้ความ
มือถือของกล้องหลังด้วยนะครับ
แค่จับน้องแบบนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ ไหม
ค่ะแม่ขอบคุณท่านจากใจนะคะแม่ไม่มีอะไรมากให้ท่านค่ะ
ทีมงานครับทีมงานทุกคนพร้อมต้องขอบคุณทีมงานครับนะครับ
ค่ะ ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรให้ก็ให้ตำรวจดูแลต่อไปก็ก็ก็เราก็ยินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะแม่ได้จะ
ก็จะทำต่อไปครับยังไม่จบครับ
ค่ะอีกนิดเดียวค่ะท่านนะคะแม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ได้ครับครับครับกำลังไล่อยู่ครับ ครับขอบคุณมาก
ค่ะแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆจากใจนะคะ
ได้ ครับ
ค่ะ แม่พาน้องมาขอบคุณท่านด้วยนะคะน้องคงจะดีใจที่สุดถึงที่สุด น้องได้รับความยุติธรรมเพราะว่า แม่ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีวันนี้ค่ะ
ก็จะทำต่อไปครับให้
เพราะว่า ค่ะ ค่ะค่ะแม่ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ นะแค่นี้นะลูกนะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรหลัก ไม่ได้